สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะตอนนี้เดือนเก้านะคะเดือนกันยายนที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนเช้าสิบโมงค่ะวันนี้ครึ้มนะคะไม่มีแดด อากาศอยู่ที่สามสิบองศานะคะก็ยังร้อนอยู่นะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ จะตกหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งเก็บขยะไปค่ะ ตัดเอ่อ อะไรนะ ใบอะไรนะใบมะละกอค่ะ เก็บขยะขยะก็มีให้เก็บทุกวันนะคะพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่มีต้นไหนตายนะคะแถวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะคะ หญ้าก็ขึ้นไวนะคะช่วงนี้เพราะว่าฝนตก เดือนก่อนนั้นฝนไม่ค่อยตกนะคะ ไม่ค่อยแข็งแรง กิ่งกระโดงไม่ค่อยมีนะคะช่วงนี้ต้นนี้ก็เหมือนเดิมค่ะกิ่งกระโดงไม่มีนะคะปีนี้ กิ่งกระโดงก็หมายถึงกิ่งที่แตกจากโคนต้นนั่นแหละค่ะไม่ค่อยมีดูหญ้าคาใบยาวๆนี่หญ้าคานะคะแถวนี้เมื่อก่อนมีแต่หญ้าคานะคะ เนี่ยไอใบยาวๆนะรู้จักใช่ไหมคะหญ้าคาบ้านบ้านเรานั่นแหละ ต้องถอนรากถอนโคนมันนะคะมันถึงจะตายมันถึงจะไม่อยู่ เราตัดไปแป๊บเดียวมันขึ้นแล้วค่ะเนี่ยไม่ทน นะข้างในเนี่ยเต็มเลยนะนะนะใบยาวๆนั่นแหละหญ้าคา ต้นนี้กิ่งกระโดงไม่มีนะคะแล้วก็ไม่แข็งแรงด้วยตัดทิ้งหลายกิ่งแล้วค่ะเนี่ย จนโล่งเลยนะคะ กิ่งไหนไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีหนูก็ตัดทิ้งนะคะ นะตัดไปตัดไปข้างบนนี่พอมีอยู่ เอาไว้ให้มันอาบแดดนะคะ เนี่ยข้างล่างนี่ไม่ค่อยแข็งแรงหนูก็ตัดทิ้งไป มันเกะกะมันเก้งกว้างก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะอันนี้นางกวักนะคะ โดนแดดแรงไปหน่อย อันนี้ก็ยังไม่ตายนะคะปลูกเดือนกุมภาค่ะ ออกดอกให้ตลอดนะคะสองสามดอกค่ะเมื่อกี้ตัดไปละ เดี๋ยวช่วงเดือนสิบกลางเดือนนี้มันจะออกดอกอีกรอบหนึ่งนะคะเขาเรียกอากิบาร่านะคะ มะละกอค่ะมีอยู่สิบลูกนะคะ ปลูกครั้งแรกนะคะปกติไม่ปลูกมะละกอเพราะว่าช่วงหน้าหนาวแล้วมันจะไม่ได้กินก็เลย ไม่ปลูกนะคะอันนี้จะเด็ดทิ้งนะคะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันออกละเนี่ย มันเป็นลูกเอาแค่นั้นพอหนูก็จะเด็ดตรงนี้ทิ้ง ดอกมันค่ะซื้อมาสองต้นปลูกสองต้นนะคะ ติดลูกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งไม่ติดนะคะเนี่ยลูกใหญ่มากพอตำแล้วนะคะแต่มันยังไม่อยากกินค่ะก็เลยไม่ได้ตำเนี่ย เนี่ยลูกใหญ่ มะละกอนะคะ เดี๋ยวเด็ดทิ้งค่ะ ไม่ให้ไม่ให้เป็น มีแต่คนญี่ปุ่นถามนะว่าเนี่ยมันต้นอะไรทำไมใหญ่โตมโหฬารนะมันคืออะไรเขาไม่รู้จักค่ะ ข้างบ้านก็ไม่รู้จัก แกบอกมันต้นอะไรเหรอมะละกอ แกบอกแกไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก แล้วก็คนในหมู่บ้านนี่เดินออกกำลังกายแกก็จะถามว่าต้นอะไร เขาไม่เคยเห็นกันนะคะ อาจจะเคยได้ยินแล้วก็มีขายมะละกอสุกนะคะ แต่ดิบๆเขาไม่ค่อยกินกันหรอก ถ้าจะมีก็ทางใต้นะคะ โอกินาวานะคะ แถวนี้ไม่มี คือถามกันเยอะมากไม่ค่อยรู้จักนะคะ บอกเพิ่งเห็นครั้งแรก ดูไอเนี่ย <laughs> ตัดไปแล้วก็แตกมาดอกมาเยอะเลยค่ะเนี่ย อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ งามอยู่ต้นเดียวนี่แหละกะเพราก็ปลูกนะ ไม่ค่อยแตกกะเพรานะคะ ไม่ได้ถ่ายนานเลยค่ะช่วงนี้เดือนที่แล้วยิ่งไม่ได้ถ่ายเลยร้อนค่ะ ไม่อยากออกนอกเลย ร้อนมากแค่เดินสามนาทีห้านาทีนี่เหงื่อนี่คือเปียกอ่ะ ต้นนี้ก็ไม่มีกิ่งกระโดงนะคะ แต่ดูสภาพแล้วแข็งแรงค่ะ สภาพแล้วแข็งแรงนะคะ ก็ใบร่วงนะคะ โอ้โห ดูเห็ด หนูเพิ่งรู้นั่นเนี่ยว่ามีเห็ด ดอกมันเริ่มเลย เห็ดอะไรคะเนี่ย สงสัยจะอุดมสมบูรณ์นะคะ มีทั้งสีขาวสีน้ำตาล ไม่รู้จักนะคะ ถามว่ากินไหมไม่กินนะคะ ไม่รู้จัก เนี่ย สภาพแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย แสดงว่ามีหนอนเข้าไปกินโคนต้นมันนะ จะเป็นรูนะคะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นขี้เลื่อย นึกออกไหมคะขี้เลื่อยอ่ะ เวลามีหนอนมีอะไรเข้าไปกินเนี่ย มันจะเป็นรูเข้าไปข้างในเป็นขี้เลื่อย แบบนี้แข็งแรงยาก แสดงว่ามีตัวด้วงอ่ะด้วด้วงอ่ะ ปากแข็งๆอ่ะ เข้าไปกินในนี้ละ เราหามันไม่ค่อยเจอหรอกค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้รู้เลย อันนี้มะละกออีกหนึ่งต้นนะคะ แต่ไม่ติดลูกนะคะ นี่ค่ะ ก้านมันเยอะก็ตัดก้านมันออกนะคะ ไว้อย่าอย่าให้เหลือเยอะ เอานิดนึงก็พอ นี่แหละค่ะ กุหลาบ ประมาณนี้ ก็ดูต้นมันนี่แหละค่ะ แต่ช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ย เดือนสิบมันจะออกอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะออกเยอะแล้วก็ดอกสวยเพราะเดือนสิบจะไม่ค่อยร้อนมาก มาดูกันอีกทีหนึ่ง เหมือนกำลังติดดอก เดี๋ยวดูสินะคะว่าช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองมันจะตายไหมเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาว ถั่วฝักยาวนะคะเหลืออยู่หน่อยนึงดูโหระพางามมาก โหระพางามมาก กุหลาบแถวนี้ไม่งามนะคะ โหระพาสวยทำอะไรกินดี ข้างล่างนี่หญ้าหญ้าก็สวยนะคะนี่ โหระพา ถั่วฝักยาว เก็บทีสี่ห้าลูกค่ะสองวันก็ได้ตำทีหนึ่งปีนี้ก็ดก ปลูกทุกปีนะคะถั่วฝักยาวก็ได้กินทุกปี ต้นนี้งามค่ะ จริงปกติตรงตรงนี้มันต้องดอกนะคะเป็นสีม่วงแต่ทำไมปีนี้ไม่เห็นดอก นี่ค่ะต้นสีเหลืองนี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้ได้มาปีนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันเนี่ย แต่ว่าโคนต้นดูไม่แข็งแรง โคนต้นไม่แข็งแรงนะ สีเหลืองเนี่ยตรงนี้เนี่ยใบร่วงนะคะแล้วก็ตัดทิ้งหมดเลยนะคะเนี่ยแตกมาใหม่หน่อยนึง นี่ค่ะ รกลุงลังนะคะช่วงหน้าหนาวเราถึงจะตัดแต่งกิ่งนะคะช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อน นี่แหละค่ะสวนเราก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อาจจะบ่นว่าห่างหายไปนานเลยไม่ได้ดูเลยไม่ถ่ายอะไรให้ดูเลยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูค่ะช่วงหน้าร้อนดอกก็ไม่มีมีแต่ใบนี่แหละค่ะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวอีกสักวันสองวันถ้าแดดดีจะออกมาตัดหญ้านะคะตอนนี้ดินข้างล่างมันเปียกตัดไม่ได้นะคะ มันติดเครื่องเนี่ย แต่ก็รักเลยมะละกอต้นนี้สุดยอดเลยค่ะ หลงรักอ่ะยังไม่ได้กินสักลูกนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่าจะเริ่มได้กินแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินนะคะ กำลังพอกินค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราก็พูดคุยเจอกันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ